ป้าไม่มีพวกหนูแล้วนะ
คืออะไรอ่ะ
หรือหนูไม่มีป้าแล้ว
เหตุผลคืออะไรครับ
ป้าอยากจะบอกเหตุผลกับหนูแหละแต่ป้าบอกไม่ได้
คนเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอาหนูไปฝากไว้กับสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าก่อนก็ได้วันไหนที่อะไรมันดีก็ค่อยมารับหนูกลับไป
ขอบคุณนะป๊าที่รับพวกหนูมาหนูจะรอจะไม่ให้ใครมารับหนูไปเลี้ยงรอป๊าได้หนูรอเก่งแต่หนูต้องตายชาติหน้าหนูก็จะกลับมาเป็นลูกป๊าแต่วันนี้ไม่ได้เป็น หนูรอได้ถึงป๊าจะไม่กลับมาหนูก็จะรอ ถ้าหนูเกิดมาอย่างลูกมังกรหนูก็จะตายอย่างลูกมังกรเหมือนกัน
สัญญากับป้าได้ไหมป้าไม่ได้อยู่กับหนูแล้วเนี่ยหนูต้องอยู่ดูแลพวกพี่ๆนะโอเคไหมแต่พวกพี่ๆต้องดูน้องด้วยโอเคไหม
อืม
ขอบคุณมากครับ
โลกนี้มันใจร้ายเนาะหนูมีใครอยู่ก็เอาไปหมดเลยอะหมดแล้วอะ
รอป๊านะไม่ต้องรีบไม่หายไปไหนแน่นอน
ป้าขอโทษนะในสิ่งที่ป้าทำในการตัดสินใจในการทิ้งพวกหนูทุกอย่าง
ที่ป้าจำเป็นต้องทำอะ
ป๊าไม่ได้ผิด
ป้าไม่ได้ผิดหรอกหนูยังเชื่อว่าพ่อหนูดีเสมอ เมื่อไหร่ป้าพอป้าก็ค่อยกลับมาแล้วกัน
ป้าไปก่อนนะ
ครับ
รักป๊าป๊านะ
รักเหมือนกันครับ
รักที่สุดในโลกเลย รักตัวเองนะป๊าป๊า
เช่นกันครับอย่าให้ใครมาแกล้งได้อีกละ ป้าไปก่อนนะ
ครับ
ครับ
ขอโทษนะ
แต่หนูต้องตายชาติหน้าหนูก็จะกลับมาเป็นลูกป๊าแต่วันนี้ไม่ได้เป็นถึงป๊าจะไม่กลับมาหนูก็จะรอ